มหาเทพจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ว้าย ไปแก้ไขต่อแล้ว อันนี้นี่เสี่ยเอสนั่น คนรูปหล่อนั่น นั่นละ เพิ่นเอ้ย เอ้ย นั่นละ อันนี้ต่อ ต่อว่าขึ้นไปเช็คเบิ่งต่อไว้ ไฟมันมาบอยู่นั่น ไป ขึ้นไปเบิ่งต่อ ไป ไป พี่น้องก็คุยกันรอกับทีมงานทองภักดีเลยนะครับ ฐานที่ 3 มหาเทพ ขอให้ทีมงาน จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไปแล้ววะ โอ้ย เจ็บใจ ไล่บั้งไฟลำดาบ ปานนั้นละว่าหมัดเด็ด เฮ้อ เอ้ย บั้งนี่ดีกว่าหมู่แล้วว่าหมัดเด็ดประจำมื้อ เสียดายนะครับ เสียดาย กราบขอประทานอภัยเอฟซีทางสูงสำหรับมหาเทพ แต่เป็นบั้งไฟที่ราคาบ่สูงนะครับ พี่น้องก็เบิ่งกันไปลุ้นกันไปนำ เลข 240 250 นะครับ ระบบเผาไหม้ทำงาน นี่แหละลำตัวเทพเมืองเส <laughs> บั้งที่จุดมื้ออื่นนี่ละ บั้งคู่กัน โอ้โลเลย